สำนักงานเกษตรอำเภอเฝ้าไร่ อบรมเกษตรกร ตามหลักสูตรโรงเรียนเกษตรกรพืชผัก ณ แปลงใหญ่พืชผักท่าหายโศก ตำบลเฝ้าไร่ อำเภอเฝ้าไร่ จังหวัดหนองคาย ร่วมกันวิเคราะห์กลุ่ม ประเด็นปัญหาด้านการผลิตพืชของเกษตรกร ประเด็นด้านการอารักขาพืชที่เกษตรกรต้องการเรียนรู้ในแต่ละระยะการเจริญเติบโตของพืชตลอดฤดูการเพาะปลูก พร้อมจัดทำปฏิทินการปลูกพืช ประเด็นการเรียนรู้ศึกษาทดสอบและพิสูจน์ทราบจากแปลงเรียนรู้ ประเด็นการเรียนรู้ด้านการจัดการดินปุ๋ยในแปลงปลูกพืชให้มีประสิทธิภาพ ส่วนประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ก็จะมีการกำหนดข้อตกลงการเรียนรู้ร่วมกัน การแบ่งกลุ่มของเกษตรกร การกำหนดการจัดทำแปลงเรียนรู้ แปลง IPM แปลงวิธีปฏิบัติของเกษตรกร จากนั้นก็สรุปกิจกรรม และวางแผนการปฏิบัติครั้งต่อไป กิจกรรมครั้งที่ 2 อบรมให้ความรู้ การวิเคราะห์ การเตรียมดิน การป้องกันกำจัดศัตรูพืชในดิน โดยกิจกรรมในครั้งนี้ ได้ฝึกให้เกษตรกรลงสำรวจตรวจสอบแปลงปลูกพืช
บอกแจ้งสิ
เพื่อติดตามสถานการณ์ของโรคและแมลงศัตรูพืชอย่างใกล้ชิด
กัน เต็มโต ข้างนอกของเรื่องเนาะ ในเรื่องมีปัญหาบ่
เป็นการลดความเสียหายและค่าใช้จ่ายในการกำจัดศัตรูพืช ตลอดจนสามารถควบคุมสถานการณ์การระบาดของโรคและแมลงได้ทันท่วงที นอกจากนี้เกษตรกรยังได้ฝึกการผลิตสารชีวภัณฑ์เพื่อใช้ในการกำจัดโรคและแมลงในแปลงปลูก ฝึกให้มีการเก็บข้อมูลและการบันทึกผลแปลงเรียนรู้ จากนั้นสรุปผลกิจกรรมในครั้งนี้ และจัดทำแผนการดำเนินกิจกรรมสำหรับสัปดาห์ต่อไป